BOOM ตีนใหญ่นี่เลยเป่าพล่าญาติดเบลแล้วเฟซบุ๊กเนาะญาติดเบลนี่นี่ว่าดัน2กิโลหรอเอาว่าดาดบ200เลยอ่ามาดาเลยซอโอแล้วอุโลซอเนาะอ่าเยเต๊ะแตะพล่าอันนี้ล่ะทุกคนเยเต๊ะพล่ามีดาแมวบ่เตะลั่วลบดิเตซิย่ามาคนนี่เตบลอยนี่เตเต๊ะพล่าอันนี้ไปคนนี่ขอบคนแล้วเอาแวอตาเอเอาเตเอาเตมาเอาเตอตาเอดาตาซาคู่คนนี่เนาะเอาเตเลยดเพนนี่ เลดขวัเนี่ยวินลยูกอดะไปลาบึกมอปลาบึกวินบวินนี่นุ้ยกิโลเนี่ยคนนี้เนี่บิวินเอาไว้ทีเมลชาเน่ยกินนี่ตงลบนี่อะวคนนี้อาไว้ชมะแค่นี่ยเอาไว้เฮฮีอาว้ที่เฮฮนตนีจีนอบะคนี้เอาไว้ที่อัตเตออัตตาอัตาเฮฮ่ยเนีบิวเน่นุ่ยกิโลดอกแต่ให้นี่ อยม่าตาตาเอตะยวมันเน่เลยยม่าตาเอวิน่นุ่งกิโลอปุวิเนดีดอนัตะเลมอ้ออัยันออดีอมปะลตุยบุล่ปะปลาลาฮารเทเดมอโอเคเอวินเออปะกะสักว่าเนาะวิตาตะค่าตะขามอ้คนนี้ตข่เขาเนี่ยเกลือเลยอยู่ต่เนี่ยรวมจิ้มนน้มอ้อเอ hơi mi đó ở đó năm chi trên đúng không? Tệ tệ là quần nhóc lỗ bảy mà. Cái này phải gọi sao sao gọi là đó năm chi vị. nhà nhạc là cứ nườn nên là giờ tên mà anh nhạc bì mà bè

เบเบแซ่บแซ่เลยอยู่เต็มหมดชิคิแฮ่ๆเบบะเบ๊เออวันีพกาัก็วะลออข้ามอ่ะอะก่อะกลาวินิอาวลาพักคนโจมอาพักคนในโจแลอสากเฮนกระปิงอานีนกอรนน้ำจิ้มอแบบคนใน้ำจ กันนัชีวีอันนี้ประกอบดจจ้วยใจีรอยู่แต่นี่กรอบนอกนุ่มนน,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 นมหนอมาเอาไว้จัวาาพา้วผูก็เปิดแล้วก็เปิดแล้สักิีมั้เรเาก็เด็นไปแยงหรอเอาไว้เนียเอาซอสรค่านี้แกแล้ความบ,บึก kho cả thiềm mà ở nhà nhà nguyên này chỗ là đó ở... Ở sự bờ sông quá tạm kho cả thiềm đều tên mà nó có cái sao vậy đây đây này à các bạn có ở ở lộn. Ừ. rồi

อย,ย่าไปต่อมอ่ะเบย่าเอาวิปญัปญญาปัญญาสูมากีเหมอ่ะเอาวิปรกรรมมาเล,ล,ล้าสารคามอ่ะปกรรมมาเล้ปัญญาต่ออ่ะปัญายิเอาวิเนติชิตาเอาวิเนตนเนตตาโลอเอเอาวิเนตโกคาโยซเอาวินบุตรศั

Wah muka besar tapi dia tahu mo. Aku ni awi ni di Banyak tau lo, wih banyak mo. Tapi banyak tau tu. Bebe hehe lep. Wih bater mo. Hehe bebe mo. Di sini. Kalau kau semua.